ไปเซ็นทรัลสุราษฎร์ทั้งทีจะพลาดร้านนี้ไปได้ยังไง กับสตรอเบอรี่ดูไบคัพมิลค์ช็อกโกแลตฉ่ำๆโปะด้วยเส้นคูนาฟ่าและเนยถั่วพิสตาชิโอนำเข้าจากประเทศดูไบแท้ๆแบบนี้บอกเลยต้องไม่พลาด วันนี้เราอยู่ที่ร้าน Bakery Lobby ร้านดังจากนครศรีธรรมราชณลานโปรโมชั่นชั้น 1 เซ็นทรัลสุราษฎร์ธานี 17-30 มิถุนายนนี้ ห้ามพลาดกับเมนูของหวานสุดโปรดมากมาย ที่คุณต้องมาลอง มาเริ่มกันที่สตรอเบอรี่ดูไบคัพแก้วนี้นะครับ สตรอเบอรี่ลูกใหญ่ไซส์ยักษ์เนื้อหวานฉ่ำอัดแน่นเต็มแก้ว ราดด้วยมิลค์ช็อกโกแลตและเส้นคูนาฟ่าเนยถั่วพิสตาชิโอฉ่ำๆใครล่ะจะอดใจไหวแอบกระซิบนะครับสำหรับคนที่ตามมาจากช่องรีวิวสุราษฎร์รับโปรโมชั่น 1 แถม 1 ฟรีทันที เพียงซื้อช็อกโกแลตดูไบรสชาติใดก็ได้ รับฟรีสตรอเบอรี่ดูไบคัพ1แก้วไปทานกันเลย ไปต่อกับเมนู butter box สุดโปรดแก้วนี้ ด้านในมีบัตเตอร์เค้กนุ่มๆ พร้อมด้วยเส้นคูนาฟ่าเนยถั่วพิสตาชิโอ ตามด้วยมิลค์ช็อกโกแลตฉ่ำๆแบบนี้สายหวานต้อง love ไปต่อกับเมนูพิสตาชิโอคูนาฟ่ามิลค์ช็อกโกแลตต้นตำรับแท้ๆจากประเทศดูไบที่มีให้เลือกถึง 3 รสชาติ ทั้งรสมิลค์ช็อกโกแลตรสดาร์กช็อกโกแลตและรสบิสคอฟมิลค์ช็อกโกแลตสุดเข้มข้นอัดแน่นด้วยความอร่อยครบจบไว้ในแท่งเดียว และนี่เมนูไดฟุกุดูไบกับแป้งไดฟุกุนุ่มๆ พร้อมไส้คูนาฟ่าเนยถั่วพิสตาชิโอและมิลค์ช็อกโกแลตสุดเข้มข้นเคี้ยวเพลินอร่อยลงตัวสุดๆ และจะพลาดไม่ได้กับเมนูสุดฮิตขนมปังเกลือชิโอปังอบร้อนๆด้วยเนยฝรั่งเศสหอมกรุ่นๆนุ่มละมุนสุดๆ บอกเลยต้องไปลอง 17-30 มิถุนายนนี้นะครับ พบกันที่ร้าน Bakery Lobby ตรงข้ามช็อปลีน ชั้น 1 เซ็นทรัลสุราษฎร์ธานี กดไลค์กดแชร์คลิปนี้แล้วตามไปฟินกัน